เจ้าว่าตัวนั้นบ่ จับขึ้นมา เออ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดกูสู่สุคนเนาะว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ซื้อดอกบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวอุดหนุนแม่ค้าขายดอกบัวกันเนาะ ใช่ล่ะแม่ค้านะ แม่ค้า สบายดีขายหยังกันนะ ขายดอกบัว เดี๋ยวลงไปซื้อซอยเด้อ โดย ขายดอกบัวส้มวิวน้ำทะเลบ่ โอ้ ป้าดอกบัวใหญ่แท้นี่ สบายดีน้องละ <laughs> สบายดีผู้ใหญ่คิดได้ได โดย ลมพี่น้องเลย ซื้อดอกบัวเนาะพี่น้องเนาะ
บัวงามลงนี่เนาะ
งาม สบายดีบ่เสียงกับบ่บุญ
สบายดีพี่น้อง
เลย
มาเอาพี่น้องเลยมื้อนี้ก็คือเก่า
ดอกบัวดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
งามเลย
งามเนาะ ดาวใช่นะ
เอามาสวัสดีเก่า
โอ้โห
โดย ขอโทษด้วยอันขออนุญาตนี่ไม่หนึ่ง อันนี้ลูกสาวเจ้าบ่นี่
บ่
เอาไผซะ
หลาน
หลานเจ้าบ่ได้มีผัวบ่
เลย มีแล้ว
ฮะ เอามีแล้วเนาะ
เลย
บ่ได้ดีได้ <laughs> ตั้งแต่ว่าเพิ่นเห็นทางอันช่อง YouTube รถเพิ่นติดต่อมาหาแล้วมีปัญหาทางครอบครัวเอาอีกแล้วเนาะ
มีแล้ว
<laughs> โดยเจ้าเป็นคนบ้านไหนน่ะ
บ้านนั้นแยง
บ้านดอนเยง
โดยและบ้านนี้แหละ
โอ้อันชื่อหยังเจ้าน่ะ
ซื้อแป้ง
ชื่อแป๊ก
แป้ง
แป้ง
โดย
โดยอายุจักปีแล้วอายุเจ้าน่ะ
ข้าหา
25 ปี
โดย
อ๋อน้องเนาะน้องหลานนี่ชื่อหยังจ้ะนี่ ชื่อน้องแพทอ๋ออายุเจ้าเท่าไหร่แล้ว
เอาเป็นแม่
7 ปีโอ้เข้าโรงเรียนป.หยังนะลูกป.2บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซั้นมื้อนี้คือมาขายดอกบัว
เพิ่นว่าผักที่บอก
เพิ่นว่าพักบ่อ๋อ โดย คือยังหลายแท้น่ะมาขายแต่เหิงบ่หรือว่า
เอามาหวังสวย
อ๋อ ไปรับเพิ่นมาได้กำไรเท่าใดเนาะนี่นะ
บ่รู้ตะอิงตามขายได้ลางเทื่อก็ขายบ่เบิดก็ไปส่ง
อ๋อ เอ้าขายบ่เบิดเราไปส่งเพิ่นได้บ่
ส่งเจ้าอื่นหั้นนะแบบเราไปขาย
อ๋อส่งเจ้าอื่นให้ขายต่ออีก
โดย
แบบนี้บ่แล้วกำไรเรามันบ่ขาดทุนบ่บัดนี้
ก็พอได้อยู่บ่แต่ว่าก็บ่ลุบ
อืม
นะ
มีแต่ดอกบัวอย่างเดียวบ่เจ้าขายมื้อนี้
โดย
โดยๆๆได้เงินเท่าใดแล้วซะมื้อนี้น่ะ
เราก็ได้เงิน50-60
หาสิได้เงิน 50-60
มาหว่างบ่าย
โอ้
บัวหลายมื้อนี้ มื้อวานนี้บ่หลายก็ได้ขายอยู่ว่า
โด ยๆๆ ทุกมื้อบ่
ฮะ
ทุกมื้อบ่
บามื้อมื้อได้บัวก็มา
บามื้อมาเทื่อหนึ่งบ่
มื้อบ่ได้บัวก็บ่มา
อ๋อ บ่ได้มีแบบว่าอย่างอื่นแบบปนกันหลายๆอย่างบ่ซั้นแบบมันสิได้กำไรหลายตื่มกันเล็กๆน้อยๆเนาะ
บ่มี บ่มี
มีแต่ดอกบัวอย่างเดียวล้วนเลย
แม่น
โดยๆ เจ้าย่างมาบ่หรือว่าจั่งใด
ขี่รถ
รถมา
เจ้ามาส่ง
โอ้ บัดนี้ตอนแลงน่ะเพิ่นมารับเอาบัดนี้เนาะ อืมโดยๆ จนหนาวพู้นเดะเนาะนั่งอยู่นี่
<chuckles>
ก็คือแบบ ทะเลเลยพี่น้องเอ้ยก็ทะเลอะเนาะทะเลลาวซะทะเลลาวบ้านเรา
ทะเลลาว <chuckles>
<laughs> ถือว่าทะเลซะ แสงหูแสงตาเนาะแต่อยู่บ้านเราเพิ่น <laughs> บ่เอิ้นทะเลดอก <laughs> เพิ่นเอิ้นสุยเนาะพี่น้องที่ไปที่มา สุยเพิ่นเฮ็ดกั้นน้ำเขื่อน มาเฮ็ดนา เขื่อนมาเฮ็ด นาแซงนี่แหละเนาะ ขายดอกบัวมาแบบนี้จักปีแล้วนี่นะ
โอ้ยยังบ่ฮอดปีหาก็มาขาย
อ๋อเริ่มต้นบ่นี่นะ
หาก็ลองมาขายโดย
ลองเบิ่งเนาะ ระหว่างนั่งขายกับเราย่างไปตามขายนี่อันใดสิได้ดีกว่ากัน
เข้าไปเลาะตามร้านหั้นบ่
อืม
ก็ บ่เคยไปเลาะนะมีแต่นั่งเลย
มีแต่นั่ง
โดย
อ๋อ อาโดยๆๆๆ อันจักโมงจ้ะบัดนี้สิได้เมือบัด
ประมาณ 4-5 โมงหั้นแหละ
ประมาณ 4-5 โมงก็แม่นเมือ
อิงตามมันครึ้มก็เมือแต่เว็น
อ๋อ ตามกาลเวลานะเนาะว่าง่ายๆเนาะ โดยๆๆ นอกจากขายดอกบัวแล้ว เฮ็ดหยังแหน่ซะอาชีพ
บ่เฮ็ดหยังปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เรือนแหละ
ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เรือน
โดย กับ
เออ
หายามเกี่ยวข้าวแล้วก็ยา
โดยๆหลานนี่อันลูกเป็นลูกเอื้อยบ่หรือว่าลูกน้อง
ลูกของอัน น้องของพี่อ้ายนะ
อ๋อเพิ่นมานำ
โดยเพิ่นมานำ
ตลอดบ่หรือว่า
หาก็มานำ
อืม
แม่เพิ่นอยู่ไทย
อ้าว
ไปหาเงิน ก็เลยปะไว้นำอ้าย
อ๋อ
อ้ายเลี้ยงให้
พ่อแม่บ่ได้อยู่นำเพิ่นบ่ตอนนี้น่ะ
บ่
โอ
พ่อ้แม่เพิ่นปะกันแล้ว
อ้าวบัดนี้ลูกกำพร้า
คนละทาง
กำพร้าพ่อ
กำพร้าพ่อ
อ๋อ
เลยเอามาอยู่นำลุงลุงก็เลี้ยงไว้ เลี้ยง
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า เพิ่นปะกันแต่โดนแล้วบ่น่ะ
ประมาณ หลายเดือนแหละ
หลายเดือนแล้ว
ยังบ่ฮอดปีซ้ำ
อืม จำหน้าพ่อได้เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยโดยโดยผู้เดียวบ่ลูกเพิ่น
สอง
สองคน โดย อันมาขายดอกบัวนี่เพิ่นให้เท่าใดเพิ่นเอาเงิน
เงินไปโรงเรียน <laughs>
ฮะเพิ่นให้เท่าใดอัน มาขายดอกบัวช่วยเพิ่นน่ะ
หากะมา
<laughs> หาสิมามื้อนี้บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
หากะมามื้อแรก
โอ้
<laughs>
โดยโดยโดยมามื้อแรกก็ โบกลูกค้าแหละเว้ยยืนออกไปโบกลูกค้าอีก โบกเพิ่นจอดปั๊บเลยน่ะ <laughs> ขยันนะเนาะมาขายดอกบัวช่วยเพิ่นเนาะอยากได้เงินไปโรงเรียนก็ได้ เพิ่นให้เงินไปโรงเรียนน่ะเท่าไหร่นะลูก เทื่อละ2,000โอ้ไปซื้อหยังกินบัดนี้น่ะ ซื้อขนม อืม ขนมอันละ2,000ก็มีอยู่บ่ซะ มีแต่อัน1,000 2,000บ่มีซ้ำก็ดีแหละเนาะจั่งได้สองอันบัดนี้ <laughs> โดยโดยโดย ไปเข้าโรงเรียนได้มื้อละ2,000เจ้าก็มีลูกมีเต้าอยู่บ่หรือว่าบ่ได้มี
มีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่ง
โดย
จักปีผู้นั้นน่ะ
สอง
โอ้2 ปีอยู่นำไผซะ
อยู่นำแม่
อ๋อ อันนี้เอาหลานผู้ใหญ่มาเนาะ ลูกเจ้าของยังน้อยเอาไว้พู้น <laughs> เออ คิ้วเพิ่นน่ะคือรกผิดปกติ หลังกะโหลงบ่แม่นพ่อ ทางไทยบ่จัก
คนลาวพ่ออยู่เวียง
อ๋อ หลังโล่งเลยพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดเลยเด็กน้อยเพิ่นน่ะ <laughs> หลังกะโหลงคิ้วขนคิ้วก็รก เข้มหน้าเข้ม อายุ7 ปี มาขายดอกบัว ขายดอกบัวก็หันหลังใส่ลูกค้า
<laughs>
เอ้ยล่ะบ่าวบอกนะไม่คิดบัดนี้มาขายบัดหน้าโบกคิดเด้อ บ่โบกเบิดเลยบ่เหิง
โดย <laughs>
เขาเจ้าเฮ็ดไปซั่นนะ <laughs> สูตรลับสูตรลับ อันมาขายดอกบัวนะรู้บ่ว่าดอกบัวเพิ่นราคาเท่าใด บ่รู้เอ้าบางเทื่อเพิ่นไปเข้าห้องน้ำห้องในเด้ให้น้องหล้าไปเฝ้าท่าน้องหล้าสิขายเป็นบ่ซะบัดนี้ ฮะ เป็นบ่ อ๋อ น้องก็เว้าค่อย <coughs> ขออนุญาตหนีบไมค์จักบาทนั่นสัมภาษณ์เด็กน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เขียนได้อ่านออกแล้วบ่ เขียนได้อ่านออกแล้วบ่เข้าโรงเรียนป.2
เขียนได้แล้ว
อ่านเด้
อ่านได้
อ่านได้เนาะโอ้ชื่อหยังนะชื่อเจ้าน่ะลืมน่ะ
ชื่อแพท
ชื่อน้องแพท
ดัง
อ๋อ <laughs> อันนี้ตัวหยังแน่ตัวหยังแน่น้องแพทน่ะ
นอนกแล้วก็
นอนก
พ่อผู้ พ่อเพิง
ฮะ
พ่อเพิง
เอาบ่มีสระเอบ่ใช่ลูก
มี มีสอง
<laughs> โอ้แล้วเขียนชื่อเจ้าต้องใส่อันตัวพ่อก่อนบ่ซะ
พ่อเพิง
ต้องใส่หยังเจ้าใส่หยังก่อนเวลาเจ้าเขียนหนังสือ
เขียนตัวนอนกแล้วก็
เขียน อ๋อ
สระเอ แล้วก็พ่อผู้
เขียนชื่อเจ้าต้องเขียนนอนกก่อนเนาะโอ้บ่แม่นใส่อันสระเอก่อนบ่ใช่ลูก <laughs> ก็ได้คือกันเนาะแต่ว่ามันแหวกแนวไปโพดน้องหล่ะ <laughs> มันบ่แม่นธรรมชาติของงานตัวหนังสือที่เพิ่นเขียนทั่วไปเนาะ ลมดีพี่น้องเอ้ย ก็สิมีเสียงรบกวนนี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าลมเนาะมื้อ บัดอยู่โล่งๆน้ำส่ำนะบัดบ่มีหยังหวังนะ เต็มๆเลยเด้อพัดเข้ามาก็ได้ มื้อนี้น้องหล่ากินข้าวกับหยังจ้ะมื้อนี้
กินกับหมกปลา
หมกปลาไผไปหาปลาลูก
ซื้อเอานำรถตลาด
ซื้อเอานำตลาดโอ้ไผหมกให้กินน่ะไผหมกให้กิน ฮะไผหมกปลาให้เจ้ากิน
บ่มีไผหมก
อ๋อเพิ่นหมกมาให้เลยบ่ โอ้ โดยหมกเท่าใดน่ะเพิ่นขายมาขายน่ะ
จ้ะ 5,000
หมก5,000โดย ซื้อจักหมกซะบัดนี้
ซื้ออันหนึ่ง
อันหนึ่งกินจักคนบัดนี้
กินกับอ้ายกับน้อง
กินกับอ้ายกับน้องกินเบิดทุกคนซะเนาะ ย้านบ่อิ่มอยู่เด้บัดนี้เนาะหมกเดียวหนึ่ง <laughs> เออเด็กน้อยมื้อนี้เว้าม่วนเป็นตาแพง <laughs> เพิ่นก็ถามหาพ่อหาแม่เพิ่นอยู่บ่เอ่อ
เพิ่นก็รู้อยู่เดะว่ากันเพิ่นบ่อยู่นำกัน
โดย ก็เป็นตา สงสารเด้อพี่น้องตาเหงาเนาะไผสามารถซื้อดอกบัวไปเพิ่นมาซื้อดอกบัวแล้ว
พ่อแม่ป้าเพิ่นแหละผู้เลี้ยง
ป้าเพิ่นบ่นั่นน่ะ
ผู้เลี้ยงเด้
ผู้อันว่าผู้เลี้ยงเพิ่นน่ะโอ้โดยมารับแล้วบ่บ่ทันได้ค่ำอยู่ก็ได้ อันได้กินมาส่งบ่
เอาน้ำเย็นมาชง
โอ้ โดย
ยันเป็นลมอยากขายหมกบัวบ่ได้ขายยันเป็นลมแล้วน้ำเย็นมา
อ๋อเจ้าสบายดีเอื้อยกับน้องหล่ะ
สบายดี สบายดีสบายดี
โดยนี่แหละผู้ป้าเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ป้าที่อันเลี้ยง น้องแพท เอาน้ำเย็นมาส่ง
น้ำเย็นมาส่ง
หนาวบ่นาย
แล้วก็
อ่ะลูกอ่ะเชื่อไหม
<laughs> มีหยังแน่นะมีหยังแน่นี่
ฮะ
มีแต่น้ำน่ะบ่
กินแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
บ่ต้องกินหยังหลายขายเครื่องบ่ดีบ่ต้องกิน
เอ้าคือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้ บังคับเด้นี่บังคับเด้นี่ บ่ได้เด้
กินข้าวแล้ว
เอ้ยหยอกๆก็คือเนาะ
กินข้าวแล้ว
แล้วก็เพลงลานแล้วเราเอาเสื้อแขนยาวมาให้เนาะ
เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่เบิ่งแน่มาขายหมากบัวเขาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
<laughs> โดย โอ้เลี้ยง
ลูกหลานก็หลายแต่3-4 คน
โดยเลี้ยงมาจักเดือนได้เลยอยู่นำเจ้าเดี๋ยวนี้
เลี้ยงมา2-3 เดือนเลยเด้
อันนี้บ่
อันนี้ก็แม่นอยู่เฮือนอีกสอง
โดย
ขายบัวพอได้เลี้ยงหลานพอได้ให้ลูกให้หลานกินไปโรงเรียน
อยู่เฮือนอีกสอง
แม่น
หลานคือกันอีก
หลาน
แต่ว่าลูกคนละพ่อละแม่บ่
เขาบ่มีผู้เลี้ยงให้แม่น
อ๋อ
เขาบ่มีผู้เลี้ยงให้อีต้นเขา ก็เลี้ยงให้เขา
โดยบ่ยังไงเจ้าเลี้ยง เลี้ยงหลานนี่ สอง <laughs> คนละพ่อละแม่อันสองคนบ่
แม่นคนละพ่อละแม่
อ๋อ
อันนี้พ่อแม่มันเลิกกันแล้วก็แยกทางกัน
โดยอันนี้ได้สาลูกว่าคือหลานนี่
อันนี้ลูก
อันนี้ลูกเนาะ
ผู้ยาน
โดยแพงลูกกับแพงหลานแพงหลายๆไป
สามกัน
เพิ่นว่าแพงหลานทำอันหมักพร้าวเด้
แทงสามกัน สามกันเบิดปันยังกับปันสามกัน
<laughs> ว่าหยอกเด้อพี่น้องแต่อันเว้าตามอันเพิ่นเว้าซื่อดอก <laughs> เพิ่นว่าแพงหลานทำหมักพร้าว
แทงสามกัน
แพงลูกทำหมักตาล <laughs>
แทงสามกัน
ว่าหยอกว่าหยอกน้องหลานได้คิดหลายเอาแล้วเนาะ ว่าหยอกก็คือ
แทงสามกัน
โดยแม่เพิ่นฝากเงินมาให้เดือนเท่าใดซั่นน่ะ
ยังบ่ได้ผากนะเฮาก็ได้เฮ็ดงาน28มื้อ
เอ้า
โทรมาเมื่อวานนี่ว่าได้เงินนั่น เฮ็ดงานบ่ปกติได้เฮ็ดตอนแรกก็ได้เฮ็ด ได้10ปลายมื้อเพิ่นก็ให้เงิน2,000ปลาย
อ๋อ
แล้วบัดต่อมาไปเข้างานใหม่บัด ไปเฮ็ดงานตัวใหม่ก็เฮาก็ได้28มื้อก็ได้เงิน6,000เขาก็หักค่าห้องแล้วก็หักค่าค้ำประกัน แล้วก็เหลือเงิน3,000บอกว่าเฮาเดือนนี้เฮาบ่ได้ฝากเด้อได้เงินบ่เต็มเดือนว่าซั่น
โอ
เฮาจงไว้กิน้ว่าซั่นก็เลยว่าเออบ่ฝากบ่เป็นหยังว่ะ
โดยโดยโดย
เขาก็เลยว่าบ่ได้ฝากว่ะ
โดยโดยโดย โอ้เจ้า
ก็เลยมาหาพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เดี๋ยวพ่อแม่เขา
เพิ่นเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
เฮ็ดงานร้านอาหาร
เพิ่นงานร้านอาหารเนาะแล้วสรุปแล้วดอกบัวนี่ของเจ้าหรือของเพิ่น
ซื้อนำกัน
ซื้อนำกันน้องซื้อแล้วก็มาขายนำกัน
ซื้อนำกันอ๋อ โอ
ขายแล้วก็ปันกัน
้ โดยโดยโดย
น้องปันให้แล้วก็พอได้ให้ลูกให้หลานกิน
อ๋อเจ้า ให้เบาเสียงน้อยเป็นมือกล้องให้อีกเทื่อพี่น้อง
โดยพี่น้อง
เพราะว่า กะเนื่องจาก มีหลายๆคนเนาะ <laughs> อยากให้บ่าวยาวเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องอยากเห็นเวลาบ่าวยาวนั่งสัมภาษณ์นี่แหละเนาะก็สิได้แบบว่าเป็นกันเองเรื่องเนาะ เพราะว่าบ่าวยาวไปส่วนมากก็ไปบ่มีตากล้องก็สิได้จับเองแล้วก็บ่เห็นเจ้าหน้าเจ้าของเนาะก็สิเห็นแต่ ผู้คนที่บ่าวยาวไปสัมภาษณ์พี่น้องทีนี้มื้อนี้มีโอกาสเนาะกับ ทางบ่าวเสียงเพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องมื้อนี้
แม่น
ไผถักผมให้เจ้าน้องหลาน
เช้าแล้วทักให้
ผู้นี้บ่ อืมเพิ่นพักจักมื้อล่ะเอื้อยโรงเรียนน่ะ
ยังบ่ได้พักที่บอกว่าลูก
มื้อนี้บ่ได้ไป
โรงเรียนพักแล้วบ่มันนี่
มื้อนี้บ่ได้ไปว่ะ
อันนี้เพิ่นพักแล้วมื้ออื่นก็ไปหยังมอบดอกไม้บ่ ยังเลยเอา
เอ้า
บ่แม่น
อันหยังของปง
บ่แม่นกินเลี้ยง
กินเลี้ยง
โอ้วันครูจั่งซี้บ่
กินเลี้ยงกันกินเลี้ยงเชื้อสิพัก
กินเลี้ยงสิฮอดสงกรานต์
โอ
พักสงก้รานต์
กินก่อนเนาะว่าง่ายๆกินก่อนเลี้ยงกินก่อน
แม่น กินก่อนแล้วก็พักวัน
อ๋อโดยโดยโดย
โรงเรียนพักสองแล้วก็ หลังสงกรานต์เขาก็ส่ง
อืม เอาเงินอัน ให้หลานเท่าไหร่นะสิตรงกันอยู่บ่
ฮะ
แต่ละมื้อน่ะ
มื้อละ2,000
เอาจะแม่นอยู่แต่บ่ตั๋วเนาะพี่น้องแสดงว่าน้องหลาบ่ตั๋วเรื่องจริงค่ะ
ตัวอะไร มื้อละ2,000 คนละ2,000
เออ โดยโดยบ่ได้นัดบ่ได้หมายกัน อันนี้คือถามแบบว่าสิเป๊ะบ่พี่น้องเอ้ย
มื้อละ 2,000
คันว่าบ่มี นี่แม่นแสดงว่าน้องหลาขี้ตั๋ว <chuckles>
มื้อละ 2,000
เออโดยโดย
อ้ายสองน้องก็สองเลยบ่ได้ลำเอียง อ้ายสองน้องก็2,000อ้าย1,000น้องก็1,000
อืม เบิดจากขายดอกบัวแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดอาชีพหยังซะบัดขายอัน
ก็บ่มีแหละ
อ้าวบ่มีบ่ อ๋อแล้วเก่าเด้ซะ
แต่เก่าก็บ่ได้อยู่เฮ็ดหยังก็เทื่อก็เขาเจ้าเอาบัวปลามาให้ก็ซื้อพวกซื้อปลาไปขาย
โอ้โดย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 
เทื่อก็ซื้อปลาแบบเขาเจ้าหาปลาได้ก็หาก็ซื้อเอา
โดย
ไปหลอกขายแบบ
จ้าๆคือช่วงลำไร่ลำนานี่อันนี้เฮ็ดนาบ่ได้แม่นบ่
อันนี้เฮ็ดได้แต่หน้าแซงหน้าปีอะคือน้ำท่วม
น้ำท่วมบ่ น้ำท่วมเนาะไร่เฉพาะนาแซงพี่น้องเอ้ยแถวนี้นะ
แม่น แม่น
อืม
อันนี้คือนาแซง
เนาะต้องบอกเข้าใจก่อนเด้อพี่น้องเนาะบางคนคิดว่า เอ้าอัน นา ยามแล้งก็เฮ็ดนา ยามนาก็เฮ็ดบัดนี้เนาะที่จริงแล้วยามนาบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนื่องจากว่า
อันนี้คือนาแซง
น้ำท่วมเฮ็ดบ่ได้เนาะ
น้ำท่วมแม่น
อันนี้เพิ่นมาซื้อของบ่ มาซื้อดอกบัวบ่ เอาน้องหลาไปขายดอกบัวไหมลูก
ไปนะแม่ลูกขายบัวไปลูก
แล้วบ่าวว่าให้โบกจั่งซี้ <chuckles>
<laughs> เสียท้องลูก
เออหัดไว้เด้อ
ฝากโรงเรียนแล้วก็เอาให้ร้านมาขาย
เออ
ก็ได้เงินไปโรงเรียน
โดยโดยโดย
บอกว่าพ่อแม่เป็นป้าลูกกับบ่มีว่ะเขาบ่หาเขาบ่ได้กินนะ
เจ้า โดยโดยป๊าดดอกบัวเลาก็บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อเพิ่นนี่เพิ่นซื้อ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยพอสมควร10,000เนาะ
มีคนหนึ่งได้ไปนั่งสัมภาษณ์อีแม่เรียนมาขายหัวเลย อันเออขายกันนะไม่จะมาง่าย
โอ้มีแต่ยอมแต่ลมแหละเนาะพี่น้อง
ๆลบนะ
เพราะว่า มันเป็นโล่งบัดนี้ นี่น้องละน้องแพทเด้อเนี่ย
น้องแพทไปขายบัวน้องแพทเอ้ย
น้องแพท
ไปขายบัวไปลูก
<chuckles> สอนให้เด็กน้อยขายของเนาะพี่น้อง
ขายของแม่
ก็เป็นเรื่องที่ดีเด้อเนาะ
แม่
เพราะว่า มาขายของเราก็ต้องขายดอกบัวนี่แหละ อันเท่าไรนี่นะ
เท่าไรลูก
อันเท่าไร
2,000
อันมัดหนึ่งนี่10,000บ่โอ้ย เออโดยโดยโดยจำไว้เด้อบัดนี้เด้อมาขายเครื่องขายของเจ้าต้องจักราคาได้บัดน่ะ <chuckles> แต่บ่จักเด้ อ่ะแต่ระบาวสิซื้อซอยอยู่ พอได้แก้กินแต่นำทางเนาะพี่น้อง เอาไว้ตึงๆใหญ่ๆเลือกมึงดูเลือกให้ลาบ่าวดู
ยายไปเลือกเอา เลือกให้บ่าวลูก
เลือกลาบ่าวเอาใหญ่ๆเด้อ
จะอะไรไปมักอะไรเออ
<laughs>
เลือกให้บ่าว
เลือกเบิ่งอ่ะ
จะมักต้องใหญ่
เจ้าว่าตัวนั้นบ่
ไว้
จับขึ้นมา
เอาไปน้องลูกไว้ไปใส่ตรงน้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปใส่ลูก
โดย อีกก็ได้อีกก็ได้เอ้ย
มาหักยาวเถอะลูก
บ่เป็นหยังพอดีจับเด้จับไปนำเด้
มาเท่าไหร่นะ
บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ทำจะได้ลูกประชา
ได้ใหญ่อยู่
มัดละ10,000
มาละ10,000
อ่ะ ระวังหักก็ได้ อุ้ยน้ำมาแต่ใส่หลายแท้อันนี้พี่น้อง เออ
มากับน้องมากับป้า
โอ้ยขาด
ใส่ถุงก็ได้
ทำไมบ่
แฟน
จับ
เอาแค่อันนึง
เอ้ย
ค่ะ
ถือไว้ก่อนเด้อ ถ่ายระบายอยู่นี่เดี๋ยวระบายมา ไปรถก่อนแป๊บนึงนะพี่น้อง เท่าไรบัตรนี่นะ
อะไรลูกมีจังมัน
อย่าบอกเด้ออย่าพาบอกเด้อ
สามมัด
เท่าไร
สามมัด
สามารถเท่าไร
สามมัดจ้ะ
สามารถเท่าไรเป็นเงิน
สามารถอะไรลูก
สาม
มัดเท่าไรอ่ะมัดเท่าไรมัดเท่าไร
มาอะไร
มัดละ 10,000
มัดละ 10,000 สองมัดเด้
สองมัด20
สามมัดเด้สะ
25
สองหาในไดลูก <laughs> มัดละ10 30เด้อ
รู้แต่เพิ่นว่าลูก
โดยจำไว้เนาะ
จะรู้แต่เพิ่นพ่อ
30อ่ะรางวัลที่เจ้าตอบบ่ถูก ระบาวเสียขนมให้ปันกับผู้ชาย เป็นอ้ายบ่คือเป็นน้องน่ะ
ได้
อ้ายเนาะให้ผู้อ้ายกินนำเด้อ
โดย
โดยขนมเดี๋ยวระบาวสิจ่ายเงินให้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดก่อนนำผู้ใหญ่น่ะ
ขอบใจ
นำผู้ใหญ่เจ้าเฮ็ดแบบนี้ตลอดเด้อไผก็อย่า
โดย
เวลาลูกค้ามาซื้อเครื่องซื้อของเจ้าก็ คนแหละครับเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
โดย
เฮ้ยอ่ะ ว้าลมแท้ ลมคักลมแน่
พ่อก็จะลงมาจะได้ลงเลย
บอก
โดย โอเค อันนี้ใบยังฉัน
ใบ 10
อันนี้ใบยัง
ใบ 20
ใส่กันร่วมกันเป็นเท่าไหร่
30
โอเค ถูกต้อง อ้าว ค่าดอกบัวเจ้า ได้ก็นะว่าบอกกิน
ใจ
<laughs> โดย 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 อันนี้นะค่าดอกบัวเด้อ
โดย
อ้าว ระบ่าวสิให้ ปันกับอ้ายเด้อ
โดย
คนละ 5,000 ไปโรงเรียนอื่น
โดย
โดย อ่ะ ต่างหากโดย
ขอบใจ
โดย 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 โอเค ดีมากครับ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่าวยาวกะได้ซื้อดอกบัวนำน้องเพิ่น แล้วกะสอนเพิ่นค้าขายพร้อมล่ะพี่น้องเอ้ย กะมีผิดมีถูกเนาะ เด็กน้อยกำลังเรียนสู่ในการเรียนรู้พี่น้อง มีผิดมีถูกแน่เนาะ
ขาย
<laughs> โดย โอเค พี่น้องกะ แล้วบ่าวยาวขอจับกล้องเองพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เพราะมันลมเนาะพี่น้อง บ่าวยาวสิขออันบังๆ ลมแน่ โอเคเลย อันน้องหล่ากับอันเอื้อยแล้วกะผู้นั้นเนาะ บัดนี้ โดย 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 ขอบใจคือกัน
แวะเทื่อหน้าเทื่อในแวะ
เทื่อหน้าเทื่อในมาแวะ ลดราคาได้บัดนี้
โดย โดย
<laughs> บ่หยอกกันซื่อ บ่หยอกกันซื่อ
ลดอยู่
ถ้ามาบ่ซื้อ
ประจำ
แวะมานี่บ่ซื้อบ่ได้ ได้บ่ มาเล่นนำซื่อ อ๋อ แวะมาเล่นก็ได้เนาะ
แม่น
โดย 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 โดย
ไปหามาแวะได้
โดย ได้ ได้ โอเค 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 บัดนี้
หลายๆ จ้า ที่อุดหนุนเด้อ
โดย โดย ขายให้เบิดเด้อ เพิ่นเมือนี่เด้อ
โดย โดย โดย
<laughs> เฮาก็อยากได้เบิดอยู่ แต่เฮาบ่มีเงิน เงินเฮาบ่พอ <laughs> ย้านบ่มีเงินเติมน้ำมันไปอีกนะ
บ่เป็นหยัง อุดหนุนส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
โดย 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 โดย
ก็ดีใจแล้ว
โดย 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 จ้า โอเค เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อ เด้อ บัดนี้เด้อ
โดย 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 ขอบใจหลายๆ
จ้า ขอบใจคือกัน
เดินทางปลอดภัย
โดย สบายดีน้องหล่าเด้อ สบายดีเด้อ โดย
สบายดีแน่
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวกะมาอุดหนุนแม่ค้าขายดอกบัวเนาะ หรือว่าเว้าเล่นเว้าหัวนำน้องหล่าเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งน้องแพทกะบ่าวยาวกะถามแล้วเนาะ ที่ไปที่มาเพิ่นกะอยู่นำป้าพี่น้อง อยู่นำป้า เป็นลูกกำพร้า ลูกกำพร้าพ่อเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นปะกันแล้ว ก็เลยเอาลูกหลานมาขายดอกบัวดอกหยังนำเนาะ กะสัมภาษณ์ไป <laughs> ถามประวัติของอันพ่อแม่เล็กน้อยนิดนึงเนาะพี่น้อง ก็ได้สอนให้น้องๆ อันเพิ่นขายเครื่องขายของเนาะ เวลาลูกค้าเพิ่นมาขายอันซื้อนี่ ให้เพิ่นจักราคา แล้วกะในการทอนเงินเนาะ แล้วกะในการขอบบุญขอบคุณน่ะเนาะ เวลาอันผู้ใหญ่เพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของน่ะเนาะพี่น้อง กะน้องๆ น้องเพิ่นกะสิเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแน่เนาะ กะซึ่งบ่าวยาวกะคือกันเนาะพี่น้อง บ่าวยาวเป็นผู้ใหญ่กะมีผิดมีถูกคือกันเนาะ กะบางอันกะผิด บางอันกะถูกคือกัน กะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ บ่าวยาวกะมานั่งบังลมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าว่ามีเสียงลมรบกวนกะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าลมแฮงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ในมื้อนี้กะลมแฮงพอสมควรเนาะ บ่าวยาวกะเลยมาบังลมกะลุกขึ้นมาเนาะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้รถกะมาพี่น้องเอ้ย บ่าวยาวกะย้านรถชนเนาะ โอเค ก็บ่าวยาวก็อยากอุดหนุนซื้อให้เบิดอยู่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากำลังของบ่าวยาวก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้เติมน้ำมัน แล้วก็ไปพ้อไปเจอร้านอื่นเนาะ ก็อุดหนุนกันไปพี่น้อง คนละเล็กคนละน้อยเนาะ ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่าวยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวจนจบ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดๆ มาจนฮอดทุกมื้อนี้เนาะ โอเค จั่งใดบ่าวยาวสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ ก็อย่าลืมคือเก่าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเนาะ ก่อนสิไปกันเนาะ โอเค บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคน เจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นคลิปอีหยังเนาะ โอเค สบายดี